จะไปออกทริปบนดอยวาวีนะครับผม นี่ฮะ รถคันใหม่ Lambretta นะครับผม เดี๋ยวไปนัดเจอกันกับเพื่อนที่หน้าวัดร่องขุ่นนะครับ เดี๋ยวติดตาม ตอนนี้ก็ถึงจุดนัดพบจุดแรกนะครับ หน้าวัดร่องขุ่นนะฮะ ยังไม่มีใครมานะฮะเรามาคนแรกเพราะบ้านเราใกล้สุดนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะ นี่มาแล้วครับชาวแก๊งโอ้โห นี่ครับพกลำโพงมาด้วยนะครับสวัสดีครับคุณนุก เอ้ยพกลำโพงมาด้วยนะครับ นี่ นุกลาบูบูครับ ความจริงเขาก็มี Vespa นะครับแต่เขาไม่เอาไปนี่คุณแบงค์ ครับพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับ
ครับเสียเคนพร้อมเลี้ยงกะหรี่แล้วใช่ไหมครับ ครับผม
แต่
มาอู้ดังไปลงมา
โอเคพร้อมเลยครับไปเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปมุ่นบ่
ไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะฮะ ปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้านไม่เติมนะครับ มาเติมข้างหน้าไม่มีปั๊มนะครับตอนนี้รอเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็คิดว่ามีปั๊มนะฮะตอนนี้อยู่ทางขึ้นดอยช้างนะฮะ เดี๋ยวไปหวังดูหน้าข้างบนน่าจะมีนะครับผมตอนนี้เหลืออีก2ขีดน่าจะพอ โอเค นะครับได้น้ำมันแล้วครับผม <laughs> ขี่รถมานึกว่ามีปั๊มตรงนี้วะ <laughs> บนดอยก็มีนะครับเนาะรอดตายแล้วทำอย่างเงี้ยเลย วันนี้เราอยู่บนดอยช้างนะครับผม ตอนนี้มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ นี่ให้ดูวิวรอบๆ นี่เป็นฟาร์มแกะนะครับ วันนี้แวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้เป็นวันตีอย่างเหรอใจสมรรถภาพรถได้สูงสุดเลยมันเหรอแต่ซื้อมา
ใส่สมรรถนะรถได้สูงสุด
อืม
สูงสุดถึง40อ่ะ
<laughs> ขึ้นน้อยนะ
ขึ้นดอย
เป็นแล้ว
ขึ้นห้าพันไป
มีหมวกสวย นี
เป๋าเป๋าเป๋าเอ็น
่ เออเห็นปะ นี่
เล่มอยู่อะ
นี่กินอาหารสุขภาพย่างเราเมื่อกี้วะล่ะ ฮะ
4 วันละ
ไอ้ยาวันนี้ต้องกินแล้วเนาะ
หัดแก้ม
เดี๋ยวพักกินข้าวนะครับผม
ครับผม
บ้านนี้ ตรงนี้กินยัง
อันนั้นหากินตะกี้นี่ นี่ก็เป็นวิวนะฮะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามาทานนะฮะดู วิวสวยมาก ดอยช้างนะครับผม
นักเล็กอะเห็น
เป็นไงครับเป็นไงฮะ
สุดยอดครับ
รถไป <laughs> ไม่ ไหววะ อุ้ยเหลือสบาย
หา
<laughs> โอ้เหล่งได้4-50แต่ขึ้นดอยปวดหัว
หากันนึกว่ารถหากันเดียวตีใจได้ตัวก้นหาเป็นดับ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 
โอ้บ้านนี้เป็น หากกับพวกไอ้พวกยี่เขากับอะไรครับโอ้โหบ้านเขาหายไปหมด บ้านกับบ้านคนหลังอยู่ตั้งหลังโบ้โบ้โบ้ตั้งหลัง
ถ้าขึ้นดอยโอ้หิวข้าวนะเพื่อน
กินข้าวหอเส้นมันมาใส่เส้นรอง
แต่นั่นน่ะ
คิดนี่กี่ข้าวสักขาไหมครับนี่
หากันนึกว่ามันจีนฮะละ
ขึ้นดอยมากินกะเพรา เฮ้ยวิวลักล้าน
คิดนี่กี่ชั่วโมงเลยเนี่ย
เนี่ยวิวลักล้าน
หาย
ตอนนี้ก็เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเดินทางนะครับ ลุย สวยมาก งามขนาดเลย
แล้ว ต้องบอกกันบ่
โอ้โห
หาถึงบอกบรรยากาศดีแอ
สวยสวย หาอาหารบ้านพักอยู่บนนู่นเป็นโดมเลยมอขนาด โอ้โหงามอ่ะ
บ้านพักอะมันจะมีตำบลโดมบนแถม
โอ้
อันนั้นจะเป็น
สุดยอดเลยอ่ะ
นี่แรงเนาะมันเป็นนั่นเนาะ
เออ
คนที่จะงามแล้วเนาะ
ได้
อือหือ
ได้เลยอะ
โหมีน้ำตัวเองลูกหิมพานต์นี่ งามขนาด ยังงาม หมอเนาะ
ลูกที่เราไปยืนใช้ว่องกันหมดแล้ว
หน้าหอนนี่คือขนาดนี้เหรอ
อันนี้นะ
โอ้หมอขนาดเลยป่ะ
ไหวก็ปะ
โอ้ ถ้ามีตังค์10 ล้านให้มาอยู่นี่แต่เนี่ยห้ามไปไหนแล้ว โอ้ห้ามบังง้อมฮะชอบอี โอ้ โหดงามอ่ะ เหมือนน่าเชื่อว่าในซอยลับขนาดนี้จะมีร้านเจ้าอี้ด้วยเหรอนี่
เป็นเฮียงแกงนะ
เป็นไงครับ
แล้วเนี่ยไปอยู่เมืองนอกมัน
ไปอยู่
ฮะ
ขนาดมันเป็นเงี้ยหนวดให้ยังบ่เคยโดนมันหนวดเลยอ่ะ
เข้าไปอยู่
โอ้ ไปเดี๋ยวไปจะตีหัวไป
<laughs> บาทตัวหนึ่งก็กินอีโน่บาทตัวหนึ่งก็เต้นกันอ่า <laughs>
นั่งช่วยหาเว้ย
ถึงเรียบร้อยครับวาวี เด็กๆมารอเพียบเอาขนมมาแจกเด็กๆนะนี่
ถึงตีนร้อยสามโมงเกินไอ้แม่งเขาไปร้อยแน่ๆดอก
นี่
แม่ก็ตี
สิ้นปีอยู่แต่มาบ้านน่ะหนาวเว้ย
<laughs> ครูสอนแอโรบิกกันละ
กูสอนเลย โอ้นะ อ๋อลูก ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ เอาเองลุง
นี่เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ The Cozy ไหน
แล้วพวกให้ ใจแล้วพวกให้ไงกันเดี๋ยวนี้
ไหน
เดี๋ยวเนี่ยเอาไอ้นี่
เขาก็ ระหว่างเราเช็คอินนะครับ วันนี้ 20 องศานะครับผม บรรยากาศดีมากครับ นี่เด็กๆ นี่เป็นวันเด็กเลยนะครับผมได้เอาขนมมาแจก
นี่ร้านหนวดนี่ก็มาตอนนี้ไม่เป็น
ปู่เจ้าหลอนไม่ให้บ่ มันจะแดกไหมเนี่ย
ไอ้เหรอมะขามกับเราเนาะ
ถามกับเราอะเพื่อน เป็นอย่างเนาะ
เขาต้องใส่เกลือลงหลุมนะกัน
ฮะเขาได้นอนหลุมมึงงาม
เออแม่ห้องรวมอยู่หลุมบ่
อ๋อ นี่ที่พักงาม
ไอ้พวกนี้ไปสวนของน้องเถอะครับ อยู่เนี่ย
โอ้ นี
เห็น่ถ้าเป็นโอเคแล้วเขานอนสองคนถ้าเป็นโอเคแล้ว
ฮะขอนอนนี่หน่อย
เออเราพูดแง่อะไรอย่างเงี้ยบึ้ดจำพิ้วพิ้วก็นี่เหรอ
เออกระติกกระติเขาเดินเมื่อกี้นี่
เสียง อันนั้นจะบน
ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะคะ
ครับ
ครับ ก็ถาม
หนาวไหมครับวันนี้
หนาวค่ะ
นี
ไม่งั้นไม่อาบแล้วครับ
่ 1 2 3 4 5
เอาชีวิตมาเสี่ยง คือแฟนว่าอุ่นใช่ไหมครับ
กะอาบก็อาบตอนนี้เลยกะ
อ๋อโอเคครับ
มีอยู่ห้องเดียว
มีอยู่ห้องเดียวไม่เป็นไรนอนกันสามคนผัวเมียนะครับ
ดีอยู่เนาะ
เออหมอเนาะ
หาจองห้องหาจองตรงนี้นะ
ที่เลย
นอนบุญใจ
เออเยี่ยมน้องผม
อัพเนาะ
ผมไม่ได้เปิดเดี๋ยวเขาเปิดเล่าไปนี่กะ
เปิดแล้วไปกับเปิดหน้าต่างหน้าไปกับเห็น
เออ ฮะ มานี่ก็เกิน นี่ หาอะไรกินร้อนๆแก้หนาวนะครับผม นี่ นุกได้ของไอ้ได้อันนี้แล้วเนาะโอเคเนาะมะขามป้อมนี่ร้านมะลาครับ นี่วาวี ตอนนี้บรรยากาศน่าจะ18-19 องศานะครับผม นี่ เรามีลำโพงมานะครับ
อันเดียวเนาะสองอัน
วันนั้นไปเห็น
พ่อมึงทำไมเยอะแยะ เย็ดแม่งไอ้สัตว์แม่งมันเด็กไอ้หนังแดดเนี่ย
ไม่ได้หัวฮิปฮอปเลย
กูต้องการมึงได้ยินว่ามึงต้องการเด็ก มึงจะเอา NV หรือมึงเอาเดนหนีมึงต้องเบอร์ตือมึงก็ต้องแบบแม่ไอ้สัตว์
ไอ้
AKA เหรอ NNN นุกนุกหน่อมหน่อมเนี่ย
นกแปดแปด
ขอ
นุกเลสเตอร์
ก็ยอดเอเคแล้วกับด่านไปแล้วเอเค
ช่วงนี้
ก็บาได้เขาโดน
น้อยเนาะ
<laughs>
ตอนนี้ก็คงแกมกันแล้วแล้วก็ต้องอยู่กัน ไอเราแล้วก็เป็นมาง้อยแล้วก็
หนาวเว้ย
หมางงเนี่ย
มา โอ้ย ลำแบ่งไปไหนมันไม่หาตายยังพูด
ไปสู่หมวยข้าวโพดเลย
หมดหลักปากเขา อาบีเบบีเบก็เพิ่งมาเที่ยวมาเที่ยววันนี้เลยครับเบกูบางวันชี
ปวดใจ
ได้เลย
ตับเต็งเข้าไปอีก
เออขี้ปุ่มใหญ่เว้ย
ไปดิกูจะสอนเปิดปอ กูบอกมึงหากูแจกก่อน ไปแล้ว 我们不一样，是一个拥有永不同的心灵。我们在这里，在这里。
แบบนี้ก็ได้เนาะ
เออบัดใจบ้าเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ก็ 14 องศานะครับ ย้ายกันมาในห้องแล้วครับ ไม่ไหวครับ โคตรหนาวครับ ทั้งหนาวทั้งลมครับ นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ไป
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> เกิดเลย
เขาสบตามองผมจ้ะ
แล้ว
ผมก็รู้สึกแปลก
ว่า
ๆไต่ขึ้นหาผมมาเลยจริงจ้า
ตอนนี้ต้องการอะไรตอนนี้
ยาฆ่า เป็นผื่นเป็นขัดมดกัดแมงแดงกัดหำกูมดแดงกัด
ขณะนี้เวลา 7 โมงกว่า 10 องศาครับตอนนี้ บนดอยครับ ตื่นก่อนเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวพามาดู มันออกปากเลยครับ วาวีแม่สวย ที่พักก็จะเป็น นี่ครับ มี5เตียง คนละ 350 บาท พอมาหาที่เขากินพ่อผมเพี้ยวนะ ห้องน้ำแยกนะครับ นี่คือสไตล์การแต่งตัว
เห็นไหมญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเคมา
เหมือนคนไร้บ้านเลย
อาหารมาเดินเข้ามาอยู่ไงแต่หาน้องจะรับหานอนรับผมรับหลายว่าตื่นไม่อยู่ไง ดีไปให้กินเหล้าอยู่ผมซึมเตียวนี่
โอ้โห
มีนะบ้าถ้าเมาแต่หาซึมอยู่นะถ้าถึงเจ้ามาหาฝันแล้วหาตึงซึมอ่ะ
แบบเหี่ยวเพื่อสตินอนไหมอะ
มีไม่ใช่เหี่ยวเล็ดพงเหี่ยวเล็ด
สะอาดแปรงฟันเนาะ คือน้ำอาบ
น้ำมา เขาต้องเทอ่ะเขาต้องเขาอาบน้ำ
แล้วแปรงฟัน เอาล้างหน้าเอาหน้าหน่อยเหรอ
เอาน้ำกิน
น้ำสิง
เออ แปรงฟัน
yes
ล้างหน้าก่อนเอาน้ำสิงเนาะน้ำกินนี่เนาะที่เป็นมือเนาะน้ำคริสตัลน้ำแร่กันนะบ้า
น้ำแร่
เพื่อ
ก็ไปอาบนี่อย่างน้ำเขาก็อาบกันหน้ากับพ่อกัน อาบหน้ากันคือจบแล้ว
ให้ดูเมียอยู่
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวมารอดูมาดูเพื่อนกันนะครับวันนี้ อายา มันยังนี่ โอ้โหทอดปลาทอดหัวเหี่ยฟื้นนี่
ขนมกะ กะขนม
คิดว่าสาวไหนมาน่ะ
นี่พ่อกะ คุณก็
ได้เอง ในหันหลักกูเหรอ จีสติง
นี่ชอบยิงบินนะ
เป็นไงเจ้าเจ้อากาศเจ้านี่
ใช้ตกหินต้องเลย เจลเบียร์
ในอันนั้นอยู่มาแล้ว
3 วันได้ปะ
ตอนนี้ก็ออกจากที่พักมาแล้วครับ ตอนนี้แวะกินข้าว นี่ฮะ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะครับผม
เอาอะขาย
<laughs> ตอบนานใช่ครับ
ตีนี้อ่ะ
นี่พักวันนี้
เออเคยไหมครับเนี่ยถ้าเอาแต่
บริการ
เออเขาเนี่ย
<laughs> ลีลาหน่อยกันลีลาหน่อยกัน <laughs> บรรยากาศดอยวาวีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว ที่นี่เงียบสงบนะครับผม สนุกมาก จะเป็นที่เที่ยวแบบ เชิงอนุรักษ์นะครับ จะไม่ค่อยมีร้านเหล้าไม่ค่อยมีแคมปิ้งไม่ค่อยมีอย่างเหมือนดอยช้าง 3-4 ทุ่มนี่คือปิดหมดเลย ไม่มีอะไรเลย แต่ก็โอเคครับมาพักผ่อน สัมผัสบรรยากาศชีวิต วิถีวัฒนธรรมนะครับผม มาแล้ว อาหารเช้า บายเชฟนุก
ว่า
ขี้แตกสุดตังอย่างอ่ะ
ว่าให้ไปคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้
เขาแต่เมือง
ถ้ามีน้ำปูใส่แถวน้ำปูเมื่อกี้
ขายเป็นตำหลวงพระบางนั่นเนาะ
ลำลำเราอยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ้ากินน้ำส้ม
เป่งมา
อสุจิคาโลบือ
อสุจิคารุอึ
จริงเหรอลูกอสุจิคาโลบือ
เขาอย่างมาตัว
ของล้ำมาไหม ขามป้อม ครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ต่างคนต่างมีธุระนะครับ นี่ก็ มาร้านที่เดิม ร้านน้องแอน
อยากขับรถมา
อากาศดีครับ
ให้ดูเที่ยวเยี่ยมอย่าง
อะไรห้อยอยู่หลังรถครับ อะไรห้อยอยู่หลังรถครับ พกมะขามป้อมด้วย ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าเอามะขามป้อมห้อยไว้ นี่ตอนนี้เราก็มาถึง เรือแม่สวย แล้วนะครับ ถ้า คุณนุกไปกินเหล้าได้เลี้ยง พิเศษแกพิเศษพิเศษแก เดี๋ยวก็จะเดินทาง กลับกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงในถึงบ้านประมาณบ่ายโมงนะครับ อากาศดีมาก ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยนะครับผมทริปนี้ ปิดทริปเพียงเท่านี้นะครับผมถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ Slow life นะครับผม
เดี๋ยวนี้เฮ้ยเห็นปะ
ฮอนด้าแดก
นี่นะ
ครับปิดคลิปหน่อยเหรอนุก สำหรับวันนี้ก็
จบเพียงเท่านี้
จบเพียงเท่านี้
ครับ
<laughs>